สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎ คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะในเดือนนี้ดวงชะตาค่อนข้างเด่นค่ะ เด่นในเรื่องการงาน การงาน ค่อนข้างที่จะดี มีโอกาสที่จะมีงานอะไรใหม่ๆ งานที่อาจจะต้องใช้ความคิด วิเคราะห์หรือ ใช้ความละเอียดมากหน่อยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะเจ้าชะตาก็ มีโอกาสที่จะได้ รับ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ได้รับของชิ้นใหญ่หรือว่ามีทรัพย์สินมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะมีโอกาสสูงเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ ทำอะไรก็ มีคนช่วยเหลือนะคะแล้ว ประสบความสำเร็จได้ดีอยู่นะคะอันนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดี ส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสมีช่องทางหลากหลายมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการติดขัดบ้างนะคะหรือมีค่าใช้จ่ายมีการใช้จ่ายหมดเปลืองไปบ้างอยู่แต่ก็ ถือว่า เราก็จะได้รับช่องทางในการหารายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ สังเกตเห็นอีกเนี่ยนะคะเจ้าชะตาอาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะมีโอกาสได้เดินทางอาจจะไปนู่นไปนี่ได้มากหน่อยก็ทำให้มีความสุขใจนะคะก็สามารถเดินทาง ไปท่องเที่ยวไปทำอะไรกิจกรรมต่างๆหรือ ไปสัมพันธ์เกี่ยวกับการงานก็ยังได้อยู่นะคะก็ถือว่ายังเป็นจังหวะที่ดีอยู่สำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ ในด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะในเดือนนี้ดาวศุกร์ค่อนข้างเด่นค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยนะคะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะคะ อาจจะมีการรู้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือ ความคิดอาจจะ คนละทัศนะกันหรือความคิดไปคนละทางอย่างเงี้ยมันก็มีได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ดูแล้วความรักก็ยังมีความมั่นคงอยู่ยังมี ความห่วงใยมีความ เขาเรียกว่าเอื้ออาทรต่อกันอยู่แล้วก็มีการสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะเจ้าชะตาถือว่า มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีนะคะมีโอกาสได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆและประสบความสำเร็จได้ดีแล้วก็มีเกณฑ์โอกาสที่จะได้รับทรัพย์สินหรือมีทรัพย์สินใหม่ๆบางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจซื้อบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะมีบ้านมีรถ ใหม่อย่างนี้ก็ได้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเครื่องรางของขลังด้วยนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยนะคะเอาไว้คุ้มครองปกปักรักษาเราเนี่ยนะคะก็ดีนะคะในช่วงนี้เหมาะแก่การที่จะไปทำบุญนะคะ ทำบุญแสวงบุญเนี่ยนะคะแล้วก็สื่อสารกับเบื้องบนได้นะคะขอพรได้นั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ นอกนั้นก็ถือว่าดวงชะตาค่อนข้างที่จะ ไปได้สวยไปได้ราบรื่นแต่ยังต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพร่างกายอยู่นะคะให้สม่ำเสมอเพราะว่า บางทีเนี่ยนะคะ เรา ประมาทนะคะมันก็จะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะระวังเกี่ยวกับ สิ่งที่ เรา คิดว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องต้องดูแลต้องระมัดระวัง แล้วก็อีกทั้งเนี่ยนะคะปัญหาเนี่ยนะคะ ที่จะเกี่ยวกับวงงานเนี่ยบางทีก็จะสัมพันธ์เกี่ยวกับ ลูกน้องนะคะลูกน้องหรือว่าบริวารอย่างเงี้ยนะคะก็จะสร้างปัญหาได้เพราะฉะนั้นอันตรงจุดเนี้ยอย่าละเลยถ้ามองเห็นปัญหาอะไรเริ่มต้นมาแล้วรีบแก้ไขนะคะอย่าทิ้งไว้นาน มันก็จะก่อให้เกิดปัญหา มากมายบานปลายไปได้เพราะฉะนั้นเมื่อเจอปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับการงานเนี่ยนะคะก็รีบแก้ไขเลยนะคะ การเงินด้วยนะคะการเงินต้องบริหารจัดการดีๆบางทีก็มีแนวโน้มที่จะไปใช้ในการลงทุนเนี่ยนะคะมากหน่อยเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะให้พอเหมาะพอควรแล้วก็จะปลอดภัยนะคะอันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์ในเดือนธันวาคม แล้วก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ อะไรที่เราไม่มั่นใจเราอย่าทำอะไรที่เรา มีคำถามเยอะเราก็อย่าทำนะคะเพราะฉะนั้น ทำอะไรให้รอบคอบมีสติแล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ